ของ rare item เมื่อในอดีตมาแล้วครับ กับ X-Men New Mutant ตัวต่อมา Magik Marvel น้องสาวสุด love ของ Colossus นะครับ พบกันได้ที่ช่อง thetonhero เลย ฮัลโหล ทักทายกันตอนแรกเลยเมื่อคลิปที่แล้วเราลืมไปก็ตรงนี้เลยครับ What's up guy Cool man เมื่อคลิปที่แล้วต้องขออภัยท่านผู้ชมไปมากๆเลยนะครับผม วันนี้thetonhero Channel นะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลย กลับมาพบกับคลิปที่พี่ต้นได้บอกไปแล้วในช่วง teaser คือมาพบกับน้องสาวสุด love เลยนะครับผมของ Colossus ถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดนะ เขาน่าจะนามสกุลรัสเป็นเหมือนกับนามสกุลเหมือนรัสปูติน ใช่นะแต่ถ้าจำไม่ผิดคืออิริยาน่ารัสปูตินนะครับถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดนะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ประวัติเขาจะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวให้พี่เบสซูมให้อีกทีนึงนะครับ ประวัติของอิริยาน่ารัสปูตินนะครับผมเขาเป็นเหมือนกับ ถ้าเราพูดกันในมุมของนักเวทเขาเหมือน sorcerer ครับท่านผู้ชม แต่เป็นนักเวทในวัยเยาว์อ่ะท่านผู้ชมแล้วก็มีพลังเวทเยอะมาก และที่สำคัญคือเขาสามารถสร้าง source ก็คือเป็นดาบภายในจิตใจของตัวเองคือสร้างจาก soul คือจิตใจของตัวเองนะครับผม ตัวกล่องนี้อดีตเนี่ยเคยแตะที่ 1,750 บาทนะครับ ปัจจุบันเองเนี่ยพี่ต้นก็ไม่เข้าใจว่าในหลาย ๆ คนก็ไม่ได้สะสม แต่พี่ต้นรู้สึกว่าตัวนี้สวยมาก นี่ให้พี่เบสลองซูมที่หน้าเลยเห็นไหม Magik สวยมากๆ ถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดนะ ใครที่เล่นนะ ขออนุญาตนิดนึงอยากแชร์มากๆเลยนี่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 อยากแชร์มากๆ คนที่เล่นเป็นเขาเรียกว่าคนที่เล่นเป็น New Mutant เนี่ยน้องคนนี้คือน่ารักมาก ใครที่เป็นสาวกมั่งเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตนี่ เปิดเลย New Mutant IMDb นะครับผม ปี 2020 ขอโชว์นิดนึง พี่ต้นมีความรู้สึกว่าเขาเล่นกับเจมส์แอนบอยในหนังเรื่อง Split แล้วเขาน่ารักมาก แล้วก็คือประเด็นคือหน้าเขาเนี่ยเหมือนกับMagik มากๆนะครับ เน่คนนี้เลยแอนนาเทเลอร์จอยอ๋อน้องจอยไม่ใช่น้องเจน เน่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 คนนี้ครับเล่นเป็น Magik เน่เหมือนไหมท่านผู้ชม เหมือนไหมว้าคือสวยอะ่ะ แล้วน้องน่ารักมาก ตอนนี้คือน้องกำลังอยู่ในวัยที่โตมากๆเลยนะท่านผู้ชม คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดีกว่านะครับว่ากล่องนี้เนี่ยข้างในมันมี accessory เยอะมากมันมีอะไรให้บ้าง แต่ถ้าเกิดใครคนใดที่สนใจนะครับผม ใครคนใดที่สนใจอยากจะไปตามหากล่องแบบนี้ พี่ต้นแนะนำร้านดีๆ แบบนี้เลยครับผม ร้านพี่แบงค์โทชิ toy นะครับผมพานุพันธ์โทมัสนะ บอกเลยว่ามีแต่ของดีๆ ของพรีเมียมเจ๋งๆ ล่าสุดพี่ต้นเพิ่งไปสืบทราบมา ว่าพี่แบงค์เองมีขายพวกงานที่เป็นเขาเรียกงาน soft งานที่เป็นงานของพวกงาน Medicom เก่าๆท่านผู้ชม คืองานแบบพวกไอ้พวกมดแดงอ่ะคือเจ๋งมากๆนี่โทชิ toy ลองไปดูได้ที่ Mega Plaza นะพี่แบงค์มีตู้ด้วยนะครับผมนี่พานุพันธ์โทมัสแน่ โอเคพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามากรีดกล่องกันเลยดีกว่านะครับกล่องใหม่ด้วยต้องขอบคุณพี่แบงค์มากๆเลยนี่ครับท่านผู้ชมจะบอกถึงความน่ารักให้ดูเลยจริงๆคือน่ารักมากๆนะครับก็คือตัว figure เนี่ยก็คือให้มาเป็นเหมือนกับ Sorcerer นะครับแล้วก็ข้างๆเนี่ยคือตรงนี้โคตรโคตรสวยพี่ต้นว่ามันสวยมากนะครับเหมือนเขาใส่เกราะของมังกรนะครับผมแล้วก็หน้านี่คือเหมือนน้องนี่เลย Anna Taylor-Joy มากๆนะครับส่วนอันต่อมาคือดาบที่เป็นซอสตัวที่เป็นดาบใหญ่เนี่ยพี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันสวยมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเนื้อข้างในมันเจ๋งมากแล้วก็ตัวนี้นี่ ตัวเหมือนสายฟ้าเนี่ยอันนี้คือเจ๋งเหมือนกันนะพี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันสวยเหมือนกับงานของตัวที่เป็นตอแล้วก็ดาบอีกอันนึงอันนี้คือดาบนี้คือเป็นดาบที่เล่นที่แบบถ้าใครได้ดูใน comic จะเห็นเลยแล้วก็จะมีตัวสายฟ้าที่เป็นเหมือนพลังเวทนะครับแล้วก็จะมีมังกรนี่ท่านผู้ชม มังกรขออนุญาตตั้งสิไม่รู้ตั้งได้ป่ะตั้งไม่ได้นะครับมังกรไว้เกาะแขนเกาะคอนะอันนี้ก็สวยเหมือนกันแล้วก็จะมีหัวนะครับหัวคล้ายๆหัวของ Ghost Rider ขยับปากได้ด้วยท่านผู้ชมนี่ขยับปากได้ด้วยเห็นไหมโคตรเจ๋งอ่ะนี่แล้วก็มีมือพลังเวทแบบนี้ครับนี่แบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยของแถมที่เป็น accessory prop นี่คือให้มาแบบโคตรโคตรละเยอะท่านผู้ชมคือเยอะมากๆจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวคราวนี้พี่ต้นจะพาไปให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับแต่ละตัวแต่ละอันกันและตัวละครตัวนี้นะครับตัวนี้เองเนี่ย first appearance ก็คือโผล่มาในครั้งแรกปี 1975 กับ X-Men เลยนะครับผมและที่สำคัญเลยพี่ต้นชอบอย่างหนึ่งคือตอนที่เขาอยู่ในโครงการฝึกกับเทรนเนอร์ที่เป็นศาสตราจารย์ชาลเซเวียแล้วก็แมกนิโตแล้วก็เคเบิลส์เนี่ยคือเขาเป็นเหมือนกับ The Reader คือเป็นเหมือนกับ ผู้นำเลยแล้วก็ที่สำคัญคือเขาเห็นเหมือนตัวพี่ต้นจำไม่ได้นะว่าไอตัวที่เป็นเหมือนร่างตัวใหญ่ๆเป็นไฟๆเขาเรียกว่าอะไรมันคล้ายๆมังกรหรือคล้ายๆตัวหมีใหญ่อะใครที่จำ comics ได้ลองบอกพี่ต้นหน่อยว่าเป็นตัวละครตัวไหนนะพี่ต้นจำไม่ได้จริงๆนะครับผมแต่ในหนังของ X-Men New Mutant เนี่ยคือ dark มากคือบอกเลยว่า dark มากๆจริงๆมาเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันครับผม จุดขยับนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเริ่มจากหัวก่อนเลยนะครับหัวเนี่ยเป็นที่น่าเสียดายมากๆนะผู้ชมเพราะว่าด้วยผมเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันหนามากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะขยับต้องค่อยๆกระดกนี้นิดนึงก้มหัวนิดนึงแล้วก็หมุนนะครับถึงจะได้360องศาเห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับแต่คราวนี้ปลอยผมเนี่ยมันจะมีจุดที่นิ่มก็คือด้านหน้าคือตรงนี้จะค่อนข้างนิ่มมากๆนะครับนิ่มมากๆนี่แล้วก็ด้านหลังค่อนข้างนิ่มมากๆเลยนะครับผมคือถามว่า full fill ไหมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแขนเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้นยกให้ดูนะครับ ข้างนี้ติดค่อนข้างชัดๆคือติดเลยนะครับเห็นไหมติดมากๆเลยนะเห็นไหมเพราะมันติดด้านข้างตรงนี้ก็เลยกลางได้ประมาณสัก85องศาส่วนด้านนี้นะครับผมถ้ายกได้คืออย่างนี้เลย เฮ้ยชาวร็อกเลยท่านผู้ชมยกได้แบบชาวร็อกเลยนะครับแล้วก็แขนเนี่ยอยู่ในระดับประมาณ90องศานะครับผมคราวนี้ข้อต่อตรงนี้นะครับผมไม่มีจุดขยับ bicep แต่มีข้อต่อที่เป็นนี่ครับ articulation ที่เป็นแบบ singular joint นะครับผมนี่แบบนี้นะครับผมหมุนได้ด้านหลังแล้วก็มือนะครับหมุนได้360จุดขยับมือนะครับไม่มีนะมีเล็กน้อยนี่ท่านผู้ชมนี่มีอย่างนี้เล็กน้อยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าขยับแรงๆจะหักหรือเปล่านะครับผมด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็น articulation แบบนี้ข้อต่อตรงนี้นะครับจอยเดียวนะครับผมแล้วก็นี่งอได้อย่างนี้นะครับเป็น singular joint แบบ1เชิงเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ที่พี่ต้นชอบดูตรงนี้นะครับตรงช่วงเอวนะครับช่วง body ตรงนี้นะเอวตรงนี้นะหมุนได้ท่านผู้ชมนี่นะครับผมแล้วก็เอวหมุนไม่ได้อีกแล้วนะครับพูดผิด body ใต้ราวนมหมุนได้นะครับ body ใต้ราวนมหมุนได้แต่ body ตรงช่วงเอวหมุนไม่ได้อีกแล้วนะครับแล้วก็มีเข็มขัดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตรงนี้มีความผิดพลาดเล็กน้อยคือสีมันเปิดนิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะไปรีวิวตอนหลังนะครับแล้วก็สีผิวท่านผู้ชมสิ่งที่น่าผิดคาดเลยผิวสีก็จะไม่ค่อยเหมือนกัน เนื้อผิวตรงนี้กับเนื้อผิวตรงช่วงพุงเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกันเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ครับแล้วก็อันต่อมานะครับขานะครับยกได้แค่เล็กน้อยนะครับเพราะติดตรงช่วงหน้าง่ามของตรงกางเกงในตรงนี้เนาะเหมือนกางเกงนะครับผมแล้วก็ไปข้างหลังแทบจะไม่ได้แต่ถ้าเกิดกลางก็ได้ประมาณนี้นี่กลางประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับตรงนี้นะครับหมุนได้360ค่อนข้างดีนะครับมีความฝืดเล็กน้อยนะครับอาจจะเป็นเพราะของใหม่ด้วยเลยจุดขยับตรงนี้นะครับเป็น double joint นะครับนี่เห็นไหม double joint นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่พี่ต้นฟินมากๆคือตรงนี้ทุกครั้งถ้าเราได้ articulation ที่เป็นตรงนี้นะ คืออย่างนี้เลย the best and the best เพราะว่าเวลาเราขยับอะน้องๆแม่งเท่แล้วแม่งขยับแล้วสนุกท่านผู้ชมคือถ้าเราได้จุดขยับตรงนี้มันสนุกจริงๆจัดท่ายังไงก็ไม่เบื่อเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ายืนแล้วมันแบบได้แบบเขาเรียกความแบบ balancing หรือ stable อะครับคือมันทำให้เรารู้สึกว่า figure เนี่ย มันมีความแบบ เลิศสแมนแตนนะเนี่ยนะเนี่ยครับพี่ต้นรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ได้เลยเนี่ยนี่เห็นไหมมันยืนแบบเท่ๆแบบสวยๆเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดู accessory ที่เขาให้มากันนะครับพี่ต้นจะลองถือดาบตัวเล็กดูก่อนเอ๊ะทำไมตัวนี้อ๋อตกใจตอนแรกพี่ต้นคิดว่าเขาติดกาวมาหรือว่าเป็นเนื้อฉีดเรซินเดียวกันนี่ครับมันแยกได้นี่พี่ต้นแยกให้ดูแล้วนะครับพี่ต้นจะถือดาบอันเล็กข้างนี้ก่อนนะครับผมนี่แบบนี้ เป็นซอสที่เป็นแบบอย่างนี้เลยนี่นะครับว้า นี่อันนี้อันที่หนึ่งนะครับผมคราวนี้อันต่อมาจริงๆมันควรต้องใส่อันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตขอโทษทีนะท่านผู้ชมพี่ต้นขอใส่นี้นิดนึงนี่ ใส่นี้เข้าไปก่อนนะครับ นี่อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็พี่ต้นก็จะพยายามสวมดาบอีกรอบหนึ่งนะครับ สวมเข้าไปนะครับผมแน่มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับก็สวมไม่ต้องลึกมากนะครับให้นี่สายฟ้ามันต่อกันงี้มันจะดูสวยๆนะครับนี่เห็นไหม step ที่1ผ่านไปแล้วนะครับดาบนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะจัดท่าอีกทีหนึ่ง step ที่2นะครับพี่ต้นจะสวมดาบใหญ่ด้านนี้นะครับ แต่คราวนี้พี่ต้นจะใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับสายฟ้านี่ครับพี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันได้ความแบบ คือเจ๋งอะเนี่ยพี่ต้นจะใส่อย่างนี้เข้าไปเลยนี่อย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าพี่ต้นเคยใส่ตัวที่เป็นของสตอมอ่ะมันชอบเกี่ยวไม่อยู่เว้ยท่านผู้ชมนะครับพี่ต้นก็เลยจำเป็นต้องปล่อยให้สตอมเนี่ยไปแบบเหมือนกับยืนอยู่เฉยๆจริงๆพี่ต้นเอานี้ใส่ ข้างๆดีกว่านี้ดีกว่าเน่เหมือนกับเป็นสายฟ้าที่ออกมาจากขาพี่ต้นว่ามันเท่ดีนะครับเนี่ยอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ยพี่ต้นขอจัดแบบนี้แล้วกันเนาะนี่ครับแล้วก็อันนี้พี่ต้นสวมข้างนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะสวมได้มากน้อยเพียงใดนะนี่ครับ ไม่แน่ใจว่ามุมกล้องเห็นไหมนะพี่เบ๋เห็นเนาะ นี่ครับ นี่นะครับแล้วก็ เอาพันมาด้านนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ดาบนะครับดาบอันนี้คือสวยมากพี่ต้นการันตีเลยว่าสวยมากๆนะครับ แต่ก็คือเนื้อดาบบางนิดนึงนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าต้องใส่ลึกขนาดไหนนะครับนี่แทบจะเอาไปดูในหนังเรื่องการเดียนได้เลยนะครับกรอบบินงอได้แล้วครับเน่ นี่ครับ งอเน่นะครับงอ แล้วก็อันต่อมานะครับที่พี่ต้นจะใส่คือตัวนี้นะครับพี่ต้นจะหาวิธีให้มันเกาะแขนก่อนนะครับ ใส่มันให้หมดนะครับตอนนี้พี่ต้นชอบ เน่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เน่น้องแอนนาเทเลอร์จอยเน่นะครับผมถึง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 เดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตนี้ก่อนยกมางี้ดีกว่าว้า โคตรเท่ ถึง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 อันนี้พี่ต้นไม่ได้ใช้เพราะว่าพี่ต้นมีความรู้สึกว่าพี่ต้นยังไม่ต้องการใช้พลังเวทเน่ถึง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  จริงๆอ่ะตัวมังกรมันน่าจะต้องเกาะที่คอนะเดี๋ยวพี่ต้นก็ไปจัดอีกทีหนึ่งนะครับผมคราวนี้ถ้าเราลองรวมทีมท่านผู้ชมเน่เดี๋ยวพี่ต้นจะรวมทีมให้ดูก่อนจะทำ ramp up ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันให้น้องแอนนาเทเลอร์จอยยืนข้างบนก่อนเน่ นี่ครับเรามารวมทีมกันนิดนึงนะครับแน่ฟอ นี่ครับว้าว Wolfsbane Wolfsbane Karma และนี่ มาแล้วเอาซิในเมื่อ New Mutant มันก็ต้องมาดิครับนี่เอาซิ ถึงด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 ึงว้าวมาเดี๋ยวเรามาลอง ramp up กันสักนิดนึงครับกับน้องแอนนาเทเลอร์จอยหรือเอียนานะครับเอียนาลาสปูตินนะครับน้องสาวสุด love ของ Colossus และที่สำคัญเลยเป็นหนึ่งในถ้าเรียกได้ว่าเป็น leader ของ of New Mutant ก็ว่าได้เลยก็ได้นะครับผมเน่ เคยคือเจ๋งอะนะครับเน่พี่ต้นเอาตัวนี้วางนี้ดีกว่ามันจะเจ๋งกว่าเน่ เอาเซ่ เน่ งอหมุนนิดนึงหมุนคอนิดนึงหมุนคอนิดนึง นี่ครับถึงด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 ึงงอมาครับกับ4 category ของการ Ramp Up by thetonhero เริ่มกันที่ Texture Detail นะครับ Articulation หรือ Ergonomic การเคลื่อนไหวตามหลักกายศาสตร์นะครับและฟังก์ชันหรือ Appearance นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงสีในส่วนของ Detail ที่เป็นการ paint ต่างๆและสุดท้ายคือบทสรุปภาพรวมว่าควรจะซื้อหาที่ไหนและควรจะสะสมหรือเปล่ามาเริ่มกันดังต่อไปนี้ครับผมในสิ่งแรกเลยเรื่องของ Texture Detail นะครับตัวนี้ดีกว่า3 character ที่พี่ต้นรีวิวไปใน Dani Moonstar Karma หรือ Wolfsbane ตรงที่ texture ท่อนแขนทั้งหมดของน้องที่เป็นตัว Magik คือดีและสวยมาก 2 คือตัวผิวที่เป็นขามังกรหรือลายของดาบนี่ถือว่าใช้ได้นะครับพี่ต้นยอมเลยนะครับว่าตัวนี้พี่ต้นให้ที่10คะแนนเต็มนะครับส่วนต่อมา articulation จุดขยับยังเป็นเหมือนเดิมในฟังก์ชันของ body ของผู้หญิงที่เป็น material sexual ของตัว body ผู้หญิงคือยังให้ความรู้สึกว่ามันยังขยับได้ไม่เต็มที่และที่น่าเสียดายคือท่อนหัวไหล่ตรงนี้มันติดตรงดาบมันติดตรงเหมือนกับเกราะที่เป็นหนามมามันเลยยกได้ไม่เต็มที่นี่คือสิ่งที่น่าเสียดายมากๆนะครับตรงนี้เอาไป8คะแนนและสุดท้ายครับผมคือเรื่องของฟังก์ชันต้องยอมรับเลยว่า Hasbro หลังๆน่าจะเป็น 4D Print หรือ 3D Print นะครับเป็นการใช้ความสามมิติเนี่ยเข้ามาสแกนนะครับทำให้ตัวชิ้นงานเนี่ยออกมาดูสวยแล้วก็มีรูปลักษณ์ที่แบบ fulfill มากๆตัวนี้เอาไป10คะแนนเต็มเพราะฉะนั้นโดยภาพรวม10 8 10เพราะฉะนั้นอยู่ที่สกอร์10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็มเป็นความชอบส่วนตัวของตัว Magik ด้วยและที่สำคัญพี่ต้นชอบน้องแอนนาเทเลอร์จอยมากๆคือเขาน่ารักมากๆจริงๆนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับthetonhero Channel นะครับอยากจะฝากไว้เลยว่า ใครสนใจใครอยากตามหาลองทักสอบถามได้ที่ร้านโทชิ toy นะครับเผื่อพี่แบงค์ยังมีสินค้าดีๆอย่างนี้อยู่ หรือใครที่สนใจตามหาที่ Mega Plaza นะครับผมสะพานเหล็กนะครับหรือตึกอเววันก็มี หรือใครอยากจะลองตามหาในกลุ่มซื้อขาย Marvel Figure ก็ได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ 10 คะแนนเต็มกับ Magik กับแก๊ง New Mutant 4 ตัวแล้วนะ 4 ตัวแล้วที่ตอนนี้ Hasbro ออกมาจริงๆมันมีตัวอื่นพวก Cannon Balls นะครับพวกที่เป็น Boom Boom Balls ก็มี Boom Boom อะไรต่างๆ Shatterstar นะครับก็มีเหมือนกันที่อยู่ในแก๊งของ New Mutant นะครับแต่นี่คือ 4 ตัวหลักสำหรับวันพรุ่งนี้นี่ บาฟตัวใหญ่มาแล้วบาฟบอลล็อกนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นเทคโนโลยีแบบเทคโนโลยีนอยถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดเนาะเป็นเหมือนกับเขามีพลังนะครับในการสร้างความเป็นสมดุลขึ้นมาได้ทั้งที่เขาเป็นเหมือนกับหุ่นเหล็กนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าในวันพรุ่งนี้ตัวบาฟจะเป็นแบบไหนเราจะแกะพร้อมๆกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ 10 คะแนนเต็มกับ Magik ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขนอนหลับฝันดีและทุกคนที่รัก X-Men อย่าลืมเข้าไปติดตามคลิปพี่ต้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และเข้าไปกดไลค์ที่เพจของพี่ต้น thetonhero ด้วยการกด See First ด้วยนะครับไปแล้วครับ I love you ดูแลสุขภาพด้วยนะบ๊ายบาย